ปลาไฟบรรณสิดาคืองามแท้วะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ ตอนกลางคืนค่ะ กำลังมาไหลมอง ผู้มอง ไหลมองน้อย ไหลมองน้อย เอาปลายอน ไซใหญ่มันก็บ่มีบ่
ฮะ
มีแต่ไซน้อยนี่ คันไหลมองใหญ่เดี๋ยวสิถืกบ่จ๊ะ
บ่ค่อยถืก
พวกมองสามมองสี่
บ่ค่อยถืก
ฮะ
บ่ค่อยถืก มีตัวใหญ่
มีแต่ตัวน้อยๆ อันนี้ มันเป็นไซส่ำนี่บ่ปลาดีนะ
อ๋อ ตัวใหญ่กว่านี้
มันคนละพันธุ์บ่กับตัวใหญ่นะ พันธุ์เดียวกันนะ จะว่าคนละพันธุ์มาจาก
พันธุ์เดียวกัน
มาไหลมองน้อยตอนกลางคืนจ้ะพี่น้องค่ะ ฝั่งนู้นก็เป็นบ้านนาสีดา อำเภอชนุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ นี่ใกล้ๆ เมื่อนั้นเพิ่นโทรมา ปลายอนนะโลแทนบ่มาให้ในโลละ 120 เนาะ เห็นเด้ ตื่น อันนี้ไฟบ้านนาสีดานะคะ
ปลายอนน้อยนะ
เออ ก็เลยเพิ่นสั่งนะ อันนั้นไฟบ้านโนนสมบูรณ์ โนนสมบูรณ์ เสียงตู้ตึมๆ อยู่ เสียงหมอลำอยู่ข้างๆ บ้าน บ้านติดกันเลย เพราะเขามีหมอลำ มีบุญประจำปี มีหมอลำเรื่อง บุญประจำปี บ้านติดกันก็บ่ได้ไปนะคะ ขาดไป เสียงหมอลำสนั่น ภายเวทีหมอลำ ผ่านตู้ยังได้ว่าเสียงบ่ค่อยดัง กำลังไหลมองนะคะ มาดูว่าจะได้หรือเปล่า บ้านนาสีดาเด้ ไฟสวยเชียว มาไหลเบิ่งรอบที่สอง มาไหลเบิ่งรอบที่สองนะคะ ติดกับบ้านนาสีดาเลย แล้วมาไหลเอาปลาสะอีข้างบ้านนาสีดาได้หลายๆ เด้อพี่น้อง ปีนี้ปลาสะอีขึ้นยังวะ บ่มีฮอดปลาพี่น้องเอ้ย ปีนี้ปลาอึดที่ไม่ได้ฮอดยามมันบอก
ฝนมันตก
ถ่ายฝนตก ตกก็ตกไปทางอื่นฝนก็ได้ มันขนุนบ่ออกปะวะ
ออกคือครับ
ใบมะขามอ่อนหรือปลาเนื้อมันขนุน อยากกินขั่วเป็นขนุนดิ อยู่นาจะแมงไปขามอ่อน เดี๋ยวจะขี่รถไปเบิ่งกันนะ ยามมองรอบสองจ้า เป็นตาถืกบ่ รุ่งขึ้นมากระถืกรถนะคะ จะมา หากเห็นแมงปอออก
ออกบ่หลาย
ปลาเสียงอิหยังวะ กบหรือเขียด เออ นี่เป็นปลายอนเนี่ย ปลานาง ปลานางน้อย ถืกอยู่เด้พี่น้อง เสียงหมอรำตรึมตุบต่ำ ตรึมตุบต่ำ ตรึมตุบต่ำอยู่จ้า ทางนี้กะยามเอ้ย ถืกเรื่อยๆ อยู่เด้นี่เด้ ตัวมันน่ะใสๆ เนื้อมันนิ่มๆ เนี่ยพี่น้อง เฮ็ดซูชิคือสิแซ่บ ซูชิปลายอน ซูชิปลาเนื้ออ่อน ตัวนี้น้อย ตาแดงๆ ดี ถืกเรื่อยๆ อยู่จ้า เมื่อกี้แมงปอมาหันออก อยากเห็นแมงปอบิน หากก็เห็นแมงปอบิน ตัวใส่พอดีเป็นตากินนะฮะ
พอดีทอด
ทอด
พอดีทอดผัดเผ็ด ทอดบัดโตเลย
ทอดเนื้อมันจะเปื่อยไปเลย ปลาเสียงยังฮ้องมาเก็ต จะตะปาดมาฮ้องแบบนี้ นี่ถืกเรื่อยๆ เลยนะคะ ตัวใสๆ สวยๆ เลยค่ะ เอาคุมาใส่ ตัวมันใสงามเลยพี่น้อง ตัวนั้นใสๆ งามๆ เลย ถืกเรื่อยๆ อยู่นะคะ นี่ ตัวนี้หน่อยใสๆ เนื้อมันหวานพี่น้อง นั่นล่ะ เห็นตัวน้อยๆ ใสๆ มาเด้อจ้า มาหาปลากลางคืนนำกันเด้อจ้า ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มแล้ว 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม เสียงหมอลำตุ๊บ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  แล้วได้กล้องนี่เห็นชัดแท้เด้ เห็นชัดติดลิขสิทธิ์ นี่ เสียงปู เสียงปลา เสียงกบ เสียงเขียดพี่น้อง ได้ยินเสียงกบ กลบเกลื่อนเสียงเพลง ยินเสียงเพลงราสิติดลิขสิทธิ์เพลงนะคะ พี่น้องค่ะ เพราะบ้านข้างๆ เขาเจ้ามีหมอลำค่ะ เป็นงานบุญประจำปี บ้านติดกันนี่แหละค่ะ ตีสองตัว สีสวยเลย ตัวมันน่ะงามอีหลีพี่น้องนี่ ตัวก็งาม เนื้อก็หวานนี่พี่น้อง ใครเคยกิน เนื้อออกใส่หวานนี่
เขาอะไรเรียกเขาตึกอยู่ละ ตึกอยู่เมืองสองคอน บ้านสองคอน ตึกสะดุ ตึกนี่ ตึกนี่โต
ใช่
เทื่อละ 2 โล 3 โล บ้านสองคอนเนี่ยอยู่บน
อีหลีนี่
เออ ปลา เขาตึกตาม
หนองใหญ่เขาเจ้าน่ะ หรือว่าเซ
เขาตึกในน้ำคลองนี่ บ้านเอิ้นบ้านสองคอน อยู่ฝั่งไทยพุ้น
อ๋อ อยู่ไทย โอ้ เห็นคลิปเขาเจ้าแชร์อยู่นี่
ปลาโยน
เจ้าเลี้ยงปลาหนูแต่สะออน บ่ได้กินปลาหมู บ่ได้กินแต่โดนแล้วพี่น้อง แต่ยังน้อยนะมีอยู่ ยามนี่แหละปลาหมู ปลามองน้อยสิแหละ แต่ปลาหมูมันสิปลดยากเนี่ย มันสิมีแข้ว สิมีเหงี่ยง แซ่บปลาหมูเนาะกับพี่น้อง แกงแล้วก็แซ่บแซ่บ มันหักบ่ได้กินโดนแหละ ได้กินแต่ตอนยังน้อย ยังน้อยกินสุปีอยู่ มันถึงมันดับเลยบ่ แถวน้ำซีอะก็หลาย ส่วนใหญ่เห็นแต่แถวน้ำซี แต่เดี๋ยวนี้เขาเจ้าเลี้ยงแล้ว โลละ 300 ปลาหมู แซ่บได้ครับ ใครเคยกินปลาหมู มันสิมัน แกงใส่ใบผักบัว โอ้ย สดแต่ยังน้อยคักขนาดนี้ พอเอาขึ้นไปให้ปลดนี่ หากมันปลดยาก มันมีแข้ว ปลาแข้วไก่ เดี๋ยวปลดเรื่อยๆ อยู่นะคะ สวยอยู่นะคะ นี่ค่ะ เป็นตัวสวยๆ งามๆ ค่ะ ตัวไซส์พอดีแกงเลยค่ะ ยาวไปยาวไป โอ้ มองก็เหลือไกลเติบ ตุ๊บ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  เสียงหมอลำ เสียงหมอลำ ตัวน้อยๆ ดี ถืกเรื่อยๆ อยู่นะคะ พอได้ปลดอยู่เรื่อยๆ อยู่จ้า พี่น้องว่าบ่ย้านน้ำของบ่พี่น้องว่า สิ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ยังน้อยแห่งกว่านี้ ยังน้อยยามน้ำไหลหลากนี่ ยามน้ำโดดขี่คอนพู้น โดดขี่คอนล่องไปในน้ำพู้น ความเก่ง แต่ก่อนสมัยก่อนยังน้อยอะ อาบน้ำของเลยพี่น้อง ค่ำมาแล้วก็ลงมาอาบน้ำอยู่คลองเต็มอยู่ ม่วนได้แต่ก่อนนะ เดี๋ยว
โอ้
ฮะ ของ
บอกเกาะพวกมอง
เสียงมาตุบตับตุบตับ ปลดปลานำกันได้อจ้า ปลาแซ่บพี่น้อง ปลาแซ่บ ปลาบ่มีเกล็ดนี่มันแซ่บเด้ พวกปลาหนัง พวกปลาเนื้ออ่อน ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อน นี่ เลิศ ถืกเรื่อยๆ อยู่จ้ะ
พอบ่ล่ะ
เสียงหมอลำสนั่นพรั่นพรืนพี่น้อง บ้านติดกันเลย เลยเฮือนไปหน่อยเดียวแล้วพี่น้อง ประมาณกิโลหนึ่ง เป็นบุญประจำปีเขาเจ้า เฮือนบุญบ้านพลาก็แล้วไปแล้วตั้งแต่วันที่ 16 หลายรอบแรกบ่ถืก บ่มีแมงปอ รอบสองมาถืก พอได้ปลดเรื่อยๆ ยวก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  ตัวสีขาวๆ ใสๆ เลย เฮ็ดฉู่ฉี่ ปลดไปเรื่อยๆ เป็นปลาใหญ่เด้ คือเสียมวนนะพี่น้องเนาะ ปลดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้ จะได้ฝนตกกับปลาหลายอย่างขึ้นแหละ ฝนทางบ่ตกจักเทื่อ ตกแต่ทางอื่น แหล่มายามมาแลงนะ คือมันสิตกนี่ มาแลงแล้วบ่ตก บางแลงนี่กะทั้งลมทั้งอิหยังมา แล้วบ่ตก ตกทางอื่น คันฝนตกแล้วแมงจีนูนก็ออก อิหยังก็ออกหลายอย่าง ได้กินหลายอย่างหลายแนว ปลาก็ออกหลาย คือปีแล้วฝนดีอะปลา ฝนตกมาได้ละปลานั่น ปลดจนบ่ไหว พี่น้องเอ้ย มาปลดปลานำกันเด้อจ้า พอได้ต้มได้แกงอยู่จ้า หมอลำฝั่งลาวเพิ่นยาวแต่ยามมาแลงเลยพี่น้อง จักหน่อยก็เป็นลำ เป็นลำเรื่องต่อกลอน สอดแจ้งกึก นานๆ ทีจังยาว แต่เขาเจ้าลำม่วนเด้ ยามโศกแฮ่งม่วน บ่เน้นแดนเซอร์ค่ะ เน้นลำจ้ะ ถ้าได้ยินชัดถ้อยชัดคำ ได้ยินคักได้ยินแน่ ก็แนวใกล้ๆ แล้ว เขาหันหน้ามาทางพี้ป่ะ เรือยาวบ่ สิสุดแล้ว จะสุดแล้ว นี่ไง พอได้ปลดเรื่อยๆ อยู่จ้ะ พอได้ต้มได้แจ่ว พอได้กินอยู่จ้ะ เสียงธรรมชาติปนเปื้อเสียงเพลง ไอ้ปลาหยังวะ ปลาแก๊ดเลย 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 กู้อีกรอบนี่ค่ะ ปลาเรานะคะ ตอนนี้ 4 ทุ่มแล้ว มาดูว่ารอบดึกจะถูกปลาไหมเอ่ย รอบดึกๆ จะถูกปลาไหมเอ่ย รอบดึกๆ 4 ทุ่มนี้ถูกนะคะ 4 ทุ่มแล้ว เสียงหมอลำเตยยาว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  อย่าคือในบ้าน <laughs> นี่ปลาตัวสวยๆ จ้าพี่น้องจ้า นี่ค่ะ แถมสวยแถมเนื้อหวานอีกนะคะ เรากำลังเริ่มกู้ ถืกเรื่อยๆ อยู่นะคะ อยู่กลาง อยู่ในแม่น้ำโขงก็จะได้ยินเสียงพี่น้อง เสียงกบเสียงเขียด เสียงกบเสียงเขียด เสียงปูเสียงปลาก็ว่าไป นี่ปลาก็พอได้อยู่เด้ ผู้มองยาวไปหมดผู้ ฝั่งผู้เป็น คือมีไฟอะ บ้านนาหนองผือ อำเภอชนุมาน จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ แมงปอขึ้นเต็มอยู่พี่น้อง นี่ปลาถืก ถืกอยู่เด้พี่น้อง พอได้ปลดอยู่เด้ มันก็น้อยสมมองน้อยแหละ มองตาน้อยๆ ปลาก็น้อยนะคะ เสียงดนตรีบนกับอึกกระทึกนึกนองอยู่นะคะ ก็แค่เสียงเพลง อย่าเข้ากล้องเราเยอะ เราจะติดลิขสิทธิ์ นี่จ้า พี่น้องจะมาเบิ่งหาปูหาปลาก็พามาเบิ่งเลยเด้อจ้า นี่กลางคืน ส่วนกลางเว็นปลากลางเว็นยังไม่ได้ขึ้น ถ้าฝนตก ปีนี้ยังไม่เห็นปลาขึ้น ถ้าฝนตกพี่น้อง ฝนตกแล้วมีดอกปลานี่ คือปีแล้วนะ หลายแท้หลายว่าจะต้องมีบ่อนขาย ได้มื้อละ 40-50 กิโล จะคือเสียงปลายามมันถืกมองเฮาขึ้นมาอีกแล้ว เสียงอบอบอบ ยามปลาใหญ่ถืกมองเฮาขึ้นมาเสียงมันฮ้องออกออก แมลงปอมันขึ้นมาจากน้ำเนี่ยพี่น้อง ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ขึ้นมาบินแล้วก็ไข่ต่อ สิแม่น เพราะว่าตัวอ่อนมันอยู่ในน้ำ นี่ปลาถืกอยู่นะคะพี่น้องค่ะ ถืกเรื่อยๆ นะคะ มาดูตอนสุดท้ายว่าจะได้เยอะเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ 4 ทุ่มแล้วนะคะ หมอลำกำลังเตยนะคะ มันขึ้นมากินแมงป่อพี่น้อง ปลานะ ถืกหลายอยู่เด้อเด้ ในน้ำกะ กินแมงป่อนั่นไง ถูกเยอะอยู่นะคะ นี่จ้า ที่ปลดม่วน คำนางฟังเลยน้องผู้เดียวเท่า แต่ในยามมีบุญก็จะสมหมอลำสุบุญ สุบุญ ช่วงนี้หมอลำหากินได้นะคะ สมัยก่อนนี่บ่เลยนะคะ มีแต่วงดนตรี สมัยนี้สมัยหมอลำ ส่วนเราก็มายามมองกัน มาไหลมองเอาปลาอร่อยๆ ไปกินจ้า แกงกะแซ่บแต่พี่น้องปลาน้อยนะ ที่สามตัว ดิด รอบนี้ถืกดี ถืกดีกว่ารอบตะกี้ แฮงเลิกแฮงถืก แฮงเลิกแฮงถืก สองตัว ปลาพวกมันจะออกแต่กลางคืน ปลาออกกลางคืนนะคะ แต่คนมาลงมาหาก็บ่หลายคนดอกพี่น้องเอ้ย เบิดปากอันนี้บ่กี่คนดอกที่มาดุหาแบบนี้ เพราะว่ากว่าจะได้ดอก กว่าจะได้เมือเฮือนมา เพิ่นลอยขึ้นหน้าน้ำ กว่าจะได้เมือเฮือนก็ 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เที่ยงคืน ตี 1 นอนตื่นเช้ามาแล้วลงมาแต่เช้าเนาะ หาปูหาปลา มองมันคือรอก่อนคำไปยังเสร็จ
ของก็โอ้
อ๋อ ถืกดีเลยพี่น้องรอบนี้นะ มีแต่โตพอดีแบบพอดีแกง สาวหมอลำคือน้องไผสิจองมาซ่อนบอน ได้หลายเติบเลยเด้อ โอ้ ถืกดีนะ อันนี้ เย่ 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 ถูกเยอะมาก ถืกแบบต่อเนื่องเลย พอถืกเป็นปุ๊บ
ปอบ่หลาย ถืกบ่ได้
และหลายเป็นหลายโพดแมงปอ มันน่าก็ขึ้นเอาแมงปอออก ไอ้ป้ามันกินจะเต็มท้องเนาะ เออ ขึ้นมากินแมงปอบ้างดีกว่า จะเต็มท้อง มันนี่ ท้องจนป่อง โตใสใสปลากับนี่พี่น้อง นี่ถือติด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 เลยค่ะ แบบนี้ก็ยามม่วนตัวพี่น้องเนี่ย มองกับของ ดูยาวๆ กันไปเลยนะคะ มาปลดปลาซอยข่อยหน่อยค่ะ ปลดปลาซอยข่อยหน่อยค่ะ จ้ะ โอ้ย ของกันแล้ว มองของเขาหากันแล้ว มาดูปลาวันนี้กันจ้า ตัวขาวสวยๆ เลยจ้า นี่ค่ะ นี่ตัวพอดีแกงเลยพี่น้อง พอดีแกงแซ่บ ได้บ่โลหนึ่ง นี่ตัวงามๆ ขาวๆ ใสๆ นะจ๊ะ มองก็ยังเหลือยาวเติบพู้น ยังปลดเรื่อยๆ บ่าวปีศาจปลดเรื่อยๆ อยู่จ้ะพี่น้อง ปลดเรื่อยๆ บัดนี้ก็สิขึ้นเมือนะคะ เดิกแล้ว โอ้ย ตัวมันใสงามดีเนาะ นี่พี่น้อง ความใสงามของตัวมัน พอดีแกงแซ่บ ฝนบ้านเฮาคือบ่ตก ตกแต่บ้านอื่น บ่าวปีศาจยังปลดปลาเรื่อยๆ อยู่ค่ะ มันได้เรื่อยๆ นะคะพวก ตุ๊บตุ๊บ เสียงเพลงก็ปลดเสียงเพลง เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะ สวยๆ สวยๆ เลย สวยๆ มากๆ เลยค่ะ สวยๆ